ต่อ ต่อจ้ะต่อ เว้าต่อ เอามาอยู่เนเธอร์แลนด์ก็ต้องเฮ็ดใบขับขี่แม่นบ่ตามสูตร เพราะว่าอิหยัง ยายอ๋อยมีความตั้งใจว่าต้องเฮ็ดใบขับขี่เพราะว่าเราสามารถประหยัดเวลาหนึ่ง สองประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่าอิหยัง ประหยัดเวลา อยู่นี่ สั่วสิได้ไป ย่าง โอ้ย่างขึ้นอิหยังเกาะ ย่างไปป้ายรถเมล์ ถ้าบ่ได้ย่างก็ขี่รถจักรยานไปป้ายรถเมล์เสร็จก็ต้องรอ รถเมล์สั่วรถเมล์สิมารถเมล์บ่ได้ มา เร็วๆคือบ้านเราเดะ แม่นบ่พี่จอย <laughs> สั่วรถเมล์สิมา แล้วก็ขี่รถเมล์ใช้เวลาไปอีก เสร็จ บางเที่ยต้องไปต่อรถไฟ รอรถไฟ คิดเบิ่ง รอรถไฟเสร็จนั่งอยู่เทิงรถไฟ เพื่อที่สิไปทำงานแม่นบ่ ลงจากรถไฟ มันก็ยังบ่ทันถึงที่ทำงาน แล้วก็บ่มีรถผ่าน ต้องย่างต่ออีกเป็นกิโลพ่อแม่พี่น้อง แล้วสิบ่เฮ็ดใบขับขี่สิได้จั่งใดยายอ๋อยก็ต้องเฮ็ด ต้องเฮ็ดให้ได้ แม่นบ่นั่นคือข้อสำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาหน้าหนาว ทางที่ย่างน่ะเราก็บ่รู้ว่าปลอดภัยหรือบ่ปลอดภัย เพราะว่าเราย่างไปคนเดียว แล้วมันก็เป็นตาย้าน ทั้งๆที่เขาก็บอกว่าบ่มีหยังดอกแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงโตเล็กๆถ้ามีอิหยังเกิดขึ้นเราสู้ฝรั่งบ่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราตัวน้อย แม่นบ่ เพราะฉะนั้น ยิ่งต้องเฮ็ดใบขับขี่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวมาคุยกันต่อ ต่อจ้ะต่อโอ้โฮเห็นบ่บรรยากาศข้างหลังสิคว้า <laughs> เอาเลย ต่างคนต่างเว้า <laughs> พี่ก็ไปไกลๆเลย <laughs> ก็คือ มาเฮ็ดใบขับขี่ ก็บ่แม่นง่ายๆพี่น้องเอ๋ย คุณสามีก็บ่ได้ช่วยเรื่องภาษา แม่ใหญ่อ๋อยติ เลิกงานมา ก็บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเดะเพราะว่างาน เฮ็ดน่ะงานที่เฮ็ดน่ะย่างทั้งมื้อ ข้อยละว่ามื้อหนึ่งข้อยย่างฮอดกรุงเทพพู้นล่ะจากขอนแก่นถึงกรุงเทพพู้นล่ะ ข้อยก็ต้อง เลิกงานมาเฮ็ดกับข้าวกินข้าวเสร็จ มาอยู่หน้าจอคอมแล้วก็ อ่านข้อมูลเขาเอิ้นว่า ศึกษาทฤษฎีของใบขับขี่ของประเทศนี้ ข้อยดูเว็บไซต์ใดข้อยดูหมด ดูทุกอย่างดูเสร็จข้อยก็ต้องปริ้นออกมาทุกอย่างแล้วข้อยก็มาอ่านอีกเที่ยหนึ่งข้อยสอบเที่ยที่ห้าถึงผ่านเป็นอิหยังที่ภูมิใจคักทั้งๆที่เฮาเป็นคนต่างประเทศอะนะ นี่เห็นบ่คะพี่น้องน่ะยายอ๋อยเว้าถึงไสล่ะการเฮ็ดใบขับขี่ยายอ๋อยเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงเป็นคนที่ค่อนข้างที่ขยันนะบ่ได้ย้องเจ้าของแต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่ก็ภูมิใจในเจ้าของอยู่ว่าเป็นคนที่บ่ยอมแพ้บ่ยอมแพ้อิหยังง่ายๆถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็สิบ่ยอมแพ้เพราะว่าตั้งใจว่าที่สิเฮ็ดให้มันได้แล้วคือว่าตอนนี้ที่เหลียวเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเพราะว่าอยู่ในป่าแล้วก็ต้องเบิ่งทางนำข้อยบ่คิดว่าข้อยสอบผ่านแล้วข้อยสิไห้พอข้อยสอบทฤษฎีผ่านแล้วข้อยน้ำตาแตกเลยข้อยดีใจหลายมันบ่แม่นภาษาพ่อภาษาแม่แล้วก็ไปเรียนขับอีกก็อยู่นี่สิขับรถง่ายกว่าทางบ้านเราอยู่เพราะว่าการขับรถเขามันมีมารยาทกว่าเยอะแล้วก็กฎระเบียบของเขาค่อนข้างที่สิเคร่งครัดกว่าอยู่บ้านเรามันก็เลยง่ายยายอ๋อยก็สอบจนได้ใบขับขี่ก็เป็นความภูมิใจแล้วก็ได้เว้าให้พี่น้องฟังว่าเป็นหยังยายอ๋อยจะต้องมีสัญชาติเนเธอร์แลนด์เป็นหยังยายอ๋อยจะต้องเฮ็ดใบขับขี่ให้ได้เพราะว่าในอนาคตเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่บ่ต้องพึ่งฝ่ายชายฝ่ายสามีอย่างเดียวนี่ล่ะคือเหตุผลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยายอ๋อยก็สามารถซื้อรถคันน้อยๆได้ด้วยตัวเองเพราะว่าการทำงานของตัวเองบ่ได้ใช้เงินสามีเพราะว่าสามีบ่เป็นคนรวยต้องทำมาหากินช่วยกัน